สวัสดีครับเพื่อนๆกับพี่เสือที่เคยช่องพุทธสมัยวันนี้จะมาอยู่ในเกม Bleach หรือ เกมที่ มีตัวละครมากมายให้ ให้ท่านเลือกเล่นได้หลายตัว วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับอีเวนต์ในการหา เหรียญ แล้วก็ ดาวที่มันเป็นสีออกสีรุ้งๆเนี่ยมาหาจากไหน ให้เพื่อนเข้ามาใน quest ครับ แล้วก็เข้าไป เล่นในเรื่องย่อย ทุกๆด่านในนี้ ทุกๆด่านในนี้ก็คือ ในการเก็บ หาเหรียญ แล้วก็ หินสีรุ้งแบบนี้ครับ ให้เพื่อนไปเล่นก็ได้ นะครับเนื้อเรื่องแบบนี้ ให้เพื่อนเล่นทุกด่านเลย มันก็จะได้หิน สีเพชรสีรุ้ง ในการเข้าเล่นในแต่ละครั้ง เมื่อก็ไปไล่เล่นกันได้ ชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้น มีให้เพื่อนๆเล่นมากมายหลายแบบ กันเลยทีเดียว เมื่อจัดทีมเรียบร้อยเพื่อนๆก็ออกไปเล่นกันได้เลย ตัวละครของเพื่อนๆต้องมีเลเวลหนึ่งร้อย แล้วก็ต้องอัพ skill ให้เต็ม max ก่อนครับ ถึงเข้ามาได้แล้วก็เข้ามาเล่นในนี้ แล้วก็ได้เพชร ได้เหรียญสีรุ้ง ไปไว้ ซื้อ ตัวละครในกาชา ตัวละครในกาชาก็มี ให้เพื่อนๆเลือกเล่นหลายตัวครับ แต่ว่าในที่นี้ในการสายเวลหรือสายลงดัน แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มี skill ที่ นี้ห้าดาวครับ มี skill ที่ดุดันรุนแรง แล้วก็โจมตีหนักหน่วง มี skill โมสามารถเคลียร์ wave เคลียร์มอนได้ดี เพื่อนๆก็เลือกเล่นกันได้ มี skill ulti ที่สวยงาม ให้เพื่อนๆได้เลือกลองเล่นกัน
全てを無に返す
ตัวนี้ถือว่ารุนแรง โจมตีพริ้วไหว
トルメン
หนักหน่วง แล้วก็สวยงามครับ สีขาวโตเกียว กันเลยทีเดียว เพื่อนๆที่ทำงานก็กด auto เล่นกับได้ เรื่อยๆ แล้วก็เพื่อนๆใน ทีมของเราก็สามารถที่จะไอ ทำให้เรา มีพลังโจมตีที่แรงขึ้น หรือว่า มีพลังป้องกันเพื่อนชอบเล่นสายไหนก็ ไปกดใช้ก็ได้ กดใส่ก็ได้ ครับผม
死すら生ぬるい。